เรามาพูดคุยกับท่านนี้เลยนะคะ ทุกวันพฤหัสที่จะมาพูดคุยกับรายการ Business Line and Life นะคะ นั่นก็คือคุณกัณฑรา ลดาวัลย์ ณ อยุธยานะคะ กรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ ฟินันเซียไซรัส <laughs> ขอโทษเมินฝนตกหนัก
โอเค ครับแค่ ครับแค่นี้นะครับ
อะไรตลาด แห้งแล้วตลาดหุ้นแดงแห้งเอา
บวกจนเคยใช่ไหม
บวกจนเคยพอแดงแดงแล้วพูดผิดพูดเถิกเลย
บวกจนเคย
ค่ะเป็นไงคะแดงในช่วงนี้ที่ปรับฐานมายืนบริเวณประมาณ 1,475 76 ตอนนี้นะคะ
ครับก็คือตอนนี้จริงๆต้องบอกท่านผู้ฟังมันลงมาที่แนวรับพอดีนะครับ
ค่ะ อ๋อแนวรับเหรอคะ
ที่ 1474เนี่ยนะครับ
อ๋อค่ะ
ประมาณ1474เนี่ยเป็นแนวรับพอดีก็น่าจะเป็นอะไรที่ผมว่าก็น่าจะเข้าซื้อเข้าหากันได้นะครับ
อ๋อทยอยลงทุนตรงบริเวณนี้ได้
ถ้ายอมลงทุนได้ครับถ้ายอมลงทุนได้ครับเพราะว่าผมมองว่ามันอาจจะมีแรงซื้อเข้ามาแล้วล่ะตรงแถวๆนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยการ trading แต่ยังเน้นเป็น trading ระยะสั้นอยู่นะครับเราไม่ได้ถือหุ้นนะสำหรับคนที่เพิ่ง
อย่าถือลงทุนยาว
ใครที่เพิ่งยังไม่ได้มีหุ้นเนี่ยลงเริ่มลงทุนตรงนี้ได้นะครับ
ค่ะคือมาซัดบริเวณ 1,475 เป็นสั้นนะคะคุณผู้ชมนักลงทุนถ้าซัดไปที่
ครับครับ ครับเป็น
1,200 ก็เก็บไปเถอะ
<laughs> คือถ้าลงไป 1,200 เก็บไปเหอะทั้งของเก่าของใหม่เลยนะครับปัญหา
ค่ะค่ะ
<laughs> คือปัญหาไอ้ของใหม่ไม่น่าห่วงไอ้ของเก่าที่เก็บไว้เนี่ยจะเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ว่าถึงตรงนี้เนี่ยเราก็คิดว่ามันปรับมาประมาณ15จุดเนี่ยดูแล้วแนวโน้มมันอาจจะมีเด้งระยะสั้นได้เหมือนกันครับ
ค่ะ ค่ะถ้าจะรับนี่รับในกลุ่มไหนอย่างไรคะ
ถ้ารับเนี่ยนะครับเรามาดูยังดูกลุ่ม เดี๋ยวนะครับผมดูเมื่อกี้ผมดูพวกปตท.เงี้ยก็เริ่มดูมีเมื่อเช้าก็ดูดี นะครับ
เอาวูบมา344ค่ะ
เท่าไหร่นะฮะ
344 บาทค่ะ
เมื่อเช้านะครับมาเมื่อเช้าขึ้นไป352ด้วยไฮตอนนี้ลงมา 344ครับมันก็ลงมา 8 บาทนะครับ
โอ้สเปดต่างกันเลยเนาะ โอ้โห 10 บาทเลย
เกือบ10บาทเมื่อเช้า352น่าซื้อเนาะ ตอนนี้344ชักไม่ค่อย <laughs> นะครับงั้นอย่างเงี้ยผมว่าเริ่มที่จะเก็บกลุ่มพวกนี้ได้
ค่ะ
ครับ
กลุ่มตัวใหญ่ๆพวกพลังงานตัวใหญ่ๆเลยเหรอคะ
ครับผมว่ามันเริ่มมีอาการนะผมว่าถ้านักลงทุนหลายๆท่านก็น่าจะมองเห็นนะครับว่ากลุ่มพลังงานเริ่มเขาเรียกอะไรเริ่มกระดุกกระดิกนะครับหลังจากไม่ได้แผงฤทธิ์มานานแล้ว
ค่ะ ค่ะมีตัวหนึ่งนะคะพี่การถ้าพูดถึงตัวใหญ่นะคะตัวนี้ชอบมากเลย
ครับ ตัวไหนเอ่ย
ปูนใหญ่ SCC ค่ะ
อ๋อผู้ใหญ่นั้น
ตองสี่ตั้งแต่เช้าไม่ไปไหนตัวเลขที่ออกของปูนใหญ่ 444 แน่นมากตลาดลงไป15จุดก็ยืนตลาดขึ้นไป15ยืนบริเวณนี้ เอากับเขายังไงคะพี่
ก็ดูแล้วผมว่าโดยหลักแล้วเมื่อเช้าก็ขึ้นไปนะ448แต่ผมว่าอย่างที่บอกครับถ้าปีนี้เป็นธีมการลงทุนเนาะ investment ปูนลงไม่ได้ครับปูนใหญ่อะ
ต้องมีติดพอร์ตเหรอคะ
เนาะ ยังไงก็ต้องมีครับถ้าจำได้ปูนใหญ่อะที่เราคุยกันเมื่อสักพฤศจิกาธันวาปีที่แล้วมันขึ้นคนแรกเลยนะ
ค่ะ
ปูนใหญ่ที่เขาขึ้นคนแรกเลยนะเรายังงงๆกันอยู่
ค่ะ
นะครับงั้นถ้าดูแล้วเนี่ยปูนใหญ่เนี่ยราคาตรงนี้เนี่ย444 ผมว่าก็ยังยืนอ่ะ
อืม
นะยังยืนใครมีก็ถือไว้ก่อน
ยืนแข็ง ยืนโต้ตลาดอยู่นะฮะ
ครับ ใช่ใช่
อืมค่ะ
ก็เขาเป็นตัวหนึ่งในธีมนะครับในแง่ของการลงทุน
โอ้20ตัวนี้เขียว2ตัว EA กับ Earth เท่านั้นเองนะคะ
ที่เขียวอยู่สองตัวอ๋อครับ
20 <laughs> ตัว most active นะคะ
อืม
ที่เห็นตอนนี้
ครับ
นอกจากปตท.ปูนใหญ่แล้วมีตัวไหนอีกในกลุ่มใหญ่ๆอีกฮะ
จริงๆอย่างที่บอกแล้วครับตัวเดิมๆของเราเนี่ยนะครับไม่ครับผมเคาะดูก่อนว่าตัวไหนเป็นลงมายังไงบ้าง
แต่ FPI ของพี่กันก็ยืนนะ
FPI ก็ยืน FPI วันนี้ก็ฝ่าดงขึ้นมาได้
ฟาดงมาอยู่
ก็
12.60 บาทไฮนะคะเพราะอะไรคะ
12.60ผมก็คือจริงๆ fundamental มันดีอยู่แล้วละครับตัวเนี้ยนะครับผมว่า
อ๋ออ๋อค่ะอ๋ออ๋อค่ะ อืม
อาจจะเป็นจังหวะที่ยัง under value อยู่ตอนนี้นะครับหุ้น
อ๋อค่ะ
อย่างที่เรียนทุกครั้งหุ้นตอนนี้เนี่ยมันขึ้นมาค่อนข้างสูง
อืม
นะครับดัชนีจะ 1,500 แล้วงั้นหุ้นตัวไหนมัน
ค่ะ
under value อยู่เนี่ยนักลงทุนก็จะไปหามาแล้วก็ซื้อเก็บ
อืมอืมอืม
ครับฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีหุ้นตัวไหนที่
ค่ะ
under มากๆครับหรือจะเป็นตัวไอ้ตัว
ค่ะ ค่ะ
ERW นะครับดัง Financial Cyrus เราก็ปรับเป้าหมายขึ้นมาเหมือนกัน
คือตัวเอราวัณกรุ๊ปเหรอคะ
ครับเอราวัณกรุ๊ปครับ
เอ๊ะมันเขียวมา2 วันเอ้าวันนี้แดงกับเขาด้วยเหรอคะ
ครับแดงครับเนี่ยนี่4.76 บาท 4.78 บาทนะครับ
อ๋อ
ทางฝ่ายวิเคราะห์ของเราเนี่ยนะครับให้เป้าหมายราคา target price ไว้ที่6บาทนะครับจากการปรับกำไรสุทธิปีนี้ขึ้นนะครับ 35% เป็น230บาทนะครับ
ค่ะ
เพราะอัตราเข้าพักและราคาห้องเฉลี่ยสูงขึ้นหลังปรับโฉมโรงแรมแกรนด์ไฮแอทเอราวัณและมีแผนขายโรงแรมไอบิส2แห่งให้เข้า
ค่ะ อืม
property fund ครับประมาณ Q2
อ๋อ ราคารับประมาณ
คาดมีกำไรเข้ามาประมาณ 600-800 ล้านแนะนำเราเลยแนะนำ
อ๋อ
buy ครับ
ไอบิดใช่ไหมคะราคาบายนี่ประมาณเท่าไหร่คะ
ใช่ครับ
ซื้อค่ะ
พื้นฐานเนี่ยมันอยู่ที่6บาทนะครับ
อ๋อก็ upside ได้เยอะนะคะ
ครับก็ upside ได้เยอะครับ
พื้นฐาน6 บาท
upside ได้เยอะจริงๆดูวันไหนก็ได้เนี่ยหุ้นลงๆผมว่าก็ช้อนเข้าไปบ้างนะโอกาสค่อยๆเก็บเข้าไปก็ได้
ตอนนี้รูดมา17 จุดเนาะ
เนาะ อย่าลืมว่าเมื่อวานเรายังหุ้นลงมาจะซื้อ
ลุ้นไป 1,500
<laughs> นะลงมาจะซื้อลงมาจะซื้อ
ลงมาจะซื้อขอให้ลงขอให้ลง
ฮะ
ลงมาเลย
แล้วก็มีตัว VGI เนี่ยเราก็ปรับเป้าหมายขึ้นเป็นบาท130 บาทนะครับจาก104 บาท
VGI นะ
VGI ครับ
หุ้นบริษัทลูกรถไฟฟ้าเท่าไหร่นะคะ
ครับ130 บาทครับ
โอ้โหทำไมไปขนาดนั้นล่ะ
เดี๋ยวผมดูตอนนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ย
จอง 35 บาทนะเมื่อปีที่แล้วเอง
เนี่ย จาก104เราปรับกำไรขึ้นเป็น
โอ้
คือกับมีกับกำไรปี14นะครับ
สุดยอด ค่ะ
ประมาณเขาจะขึ้นประมาณ 14% เป็น 1,300 กว่าล้าน
อ
บวก 49% ปรับ
ืม
PE ขึ้นเป็น 28 เท่า
ค่ะ
ให้คือเราปรับ PE สูงหน่อยเพื่อให้มันสอดคล้องกับการเติบโตที่สูงขึ้นนะ
อืมค่ะ
ต้องเราเห็นตรงกันนะหุ้นนี้มันโกรทมันดีจริงๆอะนะทั้งทุกอย่าง
ค่ะ อืมอืม มีหุ้นตัวหนึ่งที่สวนตลาดมาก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 
ตัวไหนอีกเนี่ย
มาลีค่ะ
หนูมาลี มีอะไรเอ่ย
มาลีมี
โอ้โห
มามักมักมัก
141 เรา
โอ้ยรวยเละเลยใครถือหุ้นมาลี141 บาท50
ใช่
สตางค์
ใช่
หายด้วยวันนี้หายในรอบปี142บาท50 มีคนพูดถึงตั้งแต่ตอนปีใหม่แล้วนะมาลีมาเร็วจริงๆมา40 บาท
อืม ใช่ใช่มาแน่นอน
ตอนนั้น110กว่าบาท
ผมว่าอีกหน่อยเดี๋ยวก็กลุ่มพวกน้ำเนี่ยก็มาอีกอะเนาะ อาจจะมากันอีกรอบหนึ่ง
คิดว่าไม่มา 10% เลยเดือนเดียว
แต่ว่าเรา คือเนี่ยดูเนี่ยคือขึ้นเยอะฮะขึ้นเยอะแล้วตัวพอพวกนี้เนี่ยข้างล่างเนี่ยถ้าภาษานักเล่นทุกพวกเล่นข้างล่างเล่นยากนะพอลอยขึ้นมา100ฮะ120 130มันเล่นง่ายเหลือเกิน เนี่ย143หมด นี่คือเศรษฐีเล่นทั้งนั้น <laughs> ตัวละ100 กว่าบาท
ตัวละ100กว่าบาทนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมแต่เทรดกันพอสมควรหนักเหมือนกันนะเก็บหนักเลยเก็บทุกราคาที่
อืม อ่า
offer มา
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนี่ที่คุยกันไล่ไปสูงสุดอีกครั้งแล้ว143บาท
อืมอืม
ตัวนี้นะคะมาที่คุยกันคือมารีลูกแมวเหมียว
มารีครับมารีครับ
ไอ้ตัวนี้พี่กันเคยคุยนอกรอบนะเนี่ย
เคยครับเคย
แต่ไม่เชื่อ
<laughs> เคย
มาเชื่อตอนนี้มันขึ้นมานี่แหละ
ใช่ นี่มันมาเรื่อย
มาเรื่อยๆโหนี่คุยกันไปอีกนะเนี่ยไปถึงไหนพี่รู้ป่ะ
ๆไม่รู้เลย
อ๋อเหรอ ตอน
ไม่รู้อะ
แต่ว่าให้ซื้อใช่ไหมตอนนู้น
ก็ รู้อย่างเดียวถ้าซื้อไว้ก็กินแต่น้ำผลไม้มารี
มาลี
<laughs> สั่งอะไรเพิ่มเป้าอย่างเดียวมารี
ทุกตัวก็เริ่มย่อแต่ก็การย่อลักษณะนี้หมายถึงว่าสามารถสะสมได้ใช่ไหมคะ
สะสมได้ครับมันไม่ได้มีอะไรแพนิคเนาะไม่ได้มีอะไรที่แบบโอ้โหน่ากลัวถึงขนาดนั้นนะครับ
ทยอย
แต่ก็ต้องบอกว่าต้องใช้ความระมัดระวังศึกษาดีๆในการลงทุนในช่วงตรงนี้ครับ
เลือกหุ้นดีๆสักตัวเนาะเป็นพื้นฐาน
ครับตรงนี้ จริงๆรอบนี้น่าจะเป็นรอบพื้นฐานแล้วนะครับเพราะว่ามันขึ้นไป 1,500 มันต้องเป็นรอบพื้นฐานแล้ว
เนาะใครอยากเก็บก็เก็บนี่ได้นะอย่าเพิ่งเทขายใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับโฮได้ใครมีไว้ก็โฮได้
อ๋อโหได้นะคะถือของได้
คือ fundamental ตอนนี้ก็ไม่ได้มีอะไรคืออย่างที่เราเคยคุยกันนะครับ 1,500 จุดเนี่ยเทียบกับearning growth ประมาณ 15% โดยประมาณเนี่ยมันรับกันได้อยู่ตอนนี้
ค่ะ สบายใจนะคะสำหรับหุ้นไทยในช่วงนี้ก็มันยังมีหุ้นที่อย่างเช่นมาลีก็ขึ้นขึ้นขึ้นโดยไม่มีเหตุผลหุ้นหลุมภัยตอนนี้มีกี่ตัวนะนอกจากมาลีหุ้นปันผลใช่ไหมพี่การเคยหาช่วงหนึ่งอะ
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่หุ้นประมาณหุ้นครับ
พวกซิง เกอร์ก็ยืนเขียวอยู่นะตอนนี้
ใช่
พวกหุ้นปันผล
แล้วจริงๆดูอย่างหุ้นหลายๆตัวเนี่ยเราจำหน้าตากันแทบไม่ได้เนอะโรจนะอย่างเงี้ยอมตะ นะครับ ขึ้นมาวันนั้นที่เราจัดสัมมนากันรู้สึกว่า9 บาทกว่าหรือไงโรจนะ
ค่ะค่ะ
นะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้งั้นถ้าดูนี่ก็เป็นโอกาสผมว่าโอกาสช้อนซื้อได้
ไม่ต้องกลัวใช่ไหมคะ
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวนะคะ
ครับคือเขาจะบอกว่าไม่ต้องกลัวแต่ใช้ความระมัดระวังในการซื้อขายความหมายคือดูข้อมูลแล้วเนี่ยจะเข้าหุ้นตัวไหนก็ดูให้ชัดเจน
ก็ ดูให้ชัดเจนถ้าถือมันสักปีสองปีมันได้อะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นิดหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
ก็เลือกหุ้นช่วงนี้ช่วงระหว่างเลือกหุ้นนะคะแต่การเลือกหุ้นในรอบนี้สมมุติถ้ามันขึ้นแล้วกำไรก็ค่อยขาย
ถ้าเป็นระยะสั้นเดทสั้นๆ
แต่ถ้าไม่ขายอะไรเลยอีกถ้ามันติดสักปีหนึ่งก็ว่ากัน ปตท
โอ้
ปิดไปเถอะไม่เป็นไรมั้ง
ก็พลังงานก็เริ่มจะมาคือผมพยายามจะชวนให้ดูพลังงานนั้น
ค่ะ
มันเริ่มจะมาแล้วก็ตัว ERW เอราวัณเนาะที่เรา
เอราวัณนะคะไอบิดโฮเทล
เพิ่มเป้าไป
ไอบิดโฮเทลนี่ขายดีมากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อยู่ทุกหัวเมืองของหัวเมืองใหญ่ๆของการท่องเที่ยวเลยเต็มตลอดเวลา
ถูก ฮะ ก็เนี่ยเขาถึงเราถึงได้กำไรมาแล้วมันจะทำตัวคือสองแห่งนี้เข้า property fund เนี่ยก็กำไรจะเข้ามาอีกเยอะเลยครับ
ตอนนี้ย่อให้ซื้อที่บริเวณ4.80 บาทแต่วิ่งมา2วันเต็มๆวันนี้ก็หายไป5 บาท 10 สตางค์ด้วยนะ
ครับ
หายเสร็จแล้วก็ย่อเห็นจะสายตา
ก็พูดตรงๆถ้าไม่ย่อไม่กล้ามาพูดเหมือนกัน
โอเค
เห็นต้องคือเราต้องดูจังหวะให้ด้วยใช่ไหมฮะไม่ใช่หลับหูหลับตาแล้วก็เมนอย่างเดียว
ค่ะค่ะ ดีนะได้หลายตัวนะได้เอราวัณกรุ๊ปปตท
ครับ
VGI นะคะ
ครับ
3 ตัวก็รอดูสักวันพฤหัสหน้าที่พี่การให้เก็บ
ครับ ก็ลองดูครับก็ลองดูจังหวะด้วยนะครับอย่างที่บอกต้องมันลบอยู่เข้าไปตัวนี้มันยังบวกอยู่เดี๋ยวเรารอจังหวะก็ได้
ก็ข่าวร้ายก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่เกิดขึ้นปรับฐานภายในประเทศหรือเปล่า
ไม่มีก็ปรับฐานนะคือต้องบอกว่าอย่างเมื่อเช้านะถ้าอ่านกันตามหน้าหนังสือพิมพ์ก็จะมีแต่เรื่องว่าอะไรนะ กุมภาหุ้นจะลง
เลือดสาดอะไรประมาณนั้น
อะไรอย่างนั้นนะครับมันอ่านแล้วก็เอาค่าเงินบาทแข็งอาจจะมีนโยบายอะไรนะครับทุกคนก็ถือโอกาสแล้วหุ้นก็ขึ้นมาเยอะพอสมควรตอนนี้ก็ถือโอกาสปรับซะหน่อย
ค่ะ
งั้นไม่น่าไม่
ขึ้นมาแล้วก็ take profit กันบ้าง
ครับซึ่งดีด้วยซ้ำผมว่าขึ้นไปแล้วมีการปรับขึ้นไปแล้วมีการปรับการขึ้นก็จะแข็งแรง
ค่ะค่ะพี่กัน
ครับผม
พี่กันอย่าลืมนะวันที่30มีนานะ
ไม่ลืมเลยเนี่ยลงไว้เลยคิวใครมาขอไม่ให้ไม่เอาทั้งสิ้น
เห็นว่าจะเดินสายทั่วประเทศเลยนะเนี่ย
ช่วงครับบินเดี๋ยว
อย่างกับนักร้อง on tour ตอนเนี้ย
อาทิตย์นี้เชียงใหม่อาทิตย์หน้าอะไรนะพัทยาอาทิตย์นู้นเชียงราย
ค่ะ
อาทิตย์นู้นหาดใหญ่ ครับ
อาทิตย์จบมาก็เจอกัน <laughs> ค่ะค่ะ
ประมาณนั้น ใช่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 หาดใหญ่แล้วผมเว้นอีกสักอาทิตย์หนึ่งมั้งก็ไปเจอกัน
หาหุ้นแต่ของพี่การนี่มันมีปีหนึ่งที่ให้ไว้เมื่อตอนธันวาก็โอเคแล้วล่ะนะราคาก็มา
ครับ เดี๋ยวจะพยายามหาไป
ไม่เป็นไรก็อัปเดตไอ้ข้อมูลเก่าก็ได้ไม่เป็นไร
ฮะก็อัปเดตด้วยถ้ามีโอกาสจังหวะตรงนั้นใช่ไหมเราก็ไม่แน่หุ้นตรงนั้นมันอาจจะมีจังหวะ
แต่ถ้า มีหุ้นเก็งกำไรก็เอาไปฝากกันหน่อยก็แล้วกันเผื่อได้ค่าน้ำจิ้มน้ำชากาแฟ
ครับครับ
ได้ค่ะพี่ขอบคุณ
คือ เอาไม่มีครับส่วนใหญ่ก็เอาหุ้นเก็งกำไรไปทั้งนั้นไม่เคยเอาหุ้นเก็งขาดทุนไปพูดนะครับ
มีอะไรฝากไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็เอาเก็งกำไรไปให้นักลงทุนทั้งนั้นได้ครับไม่มีอะไร
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ